ดวงชาวราศีกุมเดือนนี้เงินจะไหลมา ออนไลน์จะพารุ่งและอารมณ์จะอ่อนไหว มากแค่ไหนแล้วจริงหรือเปล่า ฟังคลิปให้จบมีคำตอบให้แน่นอนครับ ว้าว สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอาจารย์เกรทเทวาโหราเพื่อมวลชนนะครับ ต้องขอย้ำเลยนะครับว่า อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะช่วงท้ายรายการนะครับ เราจะมีเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการดูดวงฟรีนะครับ ติดตามให้จบนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามกับทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับ หรือทาง Facebook นั่นเองนะครับ ก็ไปกดถูกใจได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ก็ได้ทราบมานะครับว่ามีคนกด Subscribe ติดตามนะครับ ทะลุมากกว่า สองหมื่น คนแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยเลยนะครับ และแน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ อย่าลืมครับอย่าลืม อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งกดแชร์กดถูกใจ กดไลค์ไว้ก่อนได้เลยนะครับ เพราะจะทำให้คุณไม่พลาดทุก การติดต่อนะครับ และ คำพยากรณ์ดีๆนะครับ เพื่อไปใช้ในการ วางแผนดำเนินชีวิตไปสู่ความสำเร็จความมั่งคั่งความสมหวังได้เลยนะครับ กดได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าเดือนสิงหาคมนี้นะครับ เป็นเดือนที่มีดาวย้ายหลายดวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพุธนะครับ ดาวศุกร์และดาวเกตนะครับ ต้องมีผลต่อดวงชะตาอย่างแน่นอนนะครับ และจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนอย่างไรนะครับ ฟังให้จบมีคำตอบให้แน่นอนครับ และก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ กับท่านอาจารย์รักราชสีห์หรืออาจารย์รักฟันธงนะครับ ที่ได้สอนวิชาโหราศาสตร์ไทยให้อาจารย์เกรทเทวานะครับ แล้วท่านใดอยากดูดวงนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ไลน์ด้านล่างนี้นะครับ อาจารย์เกรทเทวา ยินดีเป็นที่ปรึกษาดวงชะตาให้ครับผม แล้วทีนี้นะครับ เราก็มาดูดวงนะครับของคนเกิดราศีกุมนะครับ หรือคนเมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดนะครับ อยู่ลัคนากุมมาฟัง คลิปนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือดวงดาวนะของเดือนสิงหาคมนะครับ จะเห็นนะครับว่าสัญลักษณ์คือ คนเทน้ำครับ เป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วต่อมาครับ มีดาวย้ายถึงห้าดวงเลยก็ว่าได้นะครับ โดยเฉพาะดาวพุธนี่โคจรเร็วมากเลยนะครับ ในหนึ่งเดือนย้ายถึงสองรอบเลยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดู เทวดาประจำตัวกันก่อนนะครับ ก็คือเทวดาพระราหูนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณภาพนะครับ สวยๆนะครับ จากท่านอาจารย์ลักษณ์หรือสถาบันพยากรศาสตร์ด้วยนะครับ และเราสังเกตภาพให้ดีนะครับ จะเห็นว่าเป็นพระราหูทรงครุฑด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะชอบ เดินทางนะครับ ชอบอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ จะดีต่อใจและก็จะเสริมดวงให้กับชาวราศีกุมด้วยนะครับ แล้วรูปร่างลักษณะครับแน่นอนครับก็ต้อง มีสีเข้มๆนะครับ และที่สำคัญครับจะมีหน้าผากกว้างด้วยนะครับ ตรงนี้ หรือเป็นคนที่เสียงดังเอะอะมาเทิงได้เลยนะครับ ตรงนี้นี่คือ character นะครับของชาวราศีกุมนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดู ดวงดาวนะครับ ดาวประจำตัวก็คือดาวราหูคือเลขแปดนะครับ ยังโคจรอยู่ในภพปุตตะนะครับ แต่ภพปุตตะเนี่ยนะครับ จะไปอยู่ในภพอลิแล้วนะครับก็คือดาวพุธนั่นเองก็เรียกปุตตะอลินะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องฝากไว้นะครับว่าช่วงต้นเดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ถึงวันที่ สิบสองหรือสิบสามเนี่ยนะครับ ก็คือที่ดาวพุธจะย้ายอีกรอบหนึ่งเนี่ยครับ จะต้องระวังเรื่องบุตรหลานบริวารลูกน้องนะครับ จะมีปัญหาได้นะครับ ตรงนี้ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสารเจรจาติดต่อไม่เข้าใจกันนะครับ ก็เลยทำให้มีปัญหาได้เช่นกันเพราะนั้นเมื่อรู้แล้วนะครับ ก็ต้องพยายามสื่อสารให้ชัดเจนนะครับ ก็จะได้ไม่มีปัญหาต่อกันนะครับ หรือในหนึ่งก็คือ บริวารหรือลูกเรานะครับ จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องความเจ็บป่วยนะครับ ก็ดูแลอาหารการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ก็จะได้ไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีดาวศุกร์นะครับ มาร่วมกับดาวราหูด้วยนะครับ ตรงนี้ เอาแล้วครับ ดาวศุกร์นี่มาแต่วันที่สามสิงหาเลยนะครับ โอ้โหเขาเรียกว่าดาวศุกร์กับดาวราหูเรียกว่าคู่ลุ่มหลงเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรนี่ก็ต้อง ไตร่ตรองให้ดีนะครับ อย่าใช้อารมณ์มากเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะทำให้มีปัญหาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการ มี passion นะครับ ในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ทุ่มเทอย่างสุดจิตสุดใจนะครับ เรียกว่าอันนี้เป็นในทางที่ดีนะครับ ใช้ได้เลยครับ อันนี้จะนำมาซึ่งความประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับผม นะครับ และทีนี้นะครับ ดาวศุกร์นะครับ มาจากภพ พันธุครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพันธุไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับ โอ้โห แสดงว่า ครอบครัวเรานะครับ จะเริ่มมีโปรเจกต์โครงการ อะไรใหม่ๆ มาให้เราทำอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อจะมีกิจกรรมทางครอบครัวนั่นเองนะครับ โอ้ก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าใครมีครอบครัวแล้ว พ่อแม่ลูกอะไรแบบนี้นะ หรือมีคุณพ่อคุณแม่ก็ชวนกันไป เขาเรียกว่าพักผ่อนเปิดบรรยากาศใหม่ได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องเขาเรียกว่า new normal ด้วยนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่ากาดอย่าตกนั่นเองนะครับ ก็ไปได้นะครับตรงนี้ ต่อมาครับ เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างครับ ดาวการเงินก็คือดาวพฤหัสครับ ดาวพฤหัสนะครับ ยังโคจรอยู่ในภพลาภะครับผมโอ้นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นในทางที่ดีเลยนะครับนี่ครับยิ้มได้เลยสู้ๆเลยนะครับ นั่นก็หมายความว่าให้ทุกให้คุณชาวราศีกุมนะครับ ตั้งใจ ขยันใช้ปัญญาที่มีอยู่ทุ่มเท สุดกำลังสุดแรงกายแรงใจนะครับ จะนำมาซึ่งลาภผลทรัพย์สินเงินทองได้นั่นเองนะครับ แต่ก็ดาวยังพักองศาอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะต้อง เขาเรียกว่าเป็นของเก่านะครับอ่ารียูสแก้ไขตกแต่งผลงานเก่าๆยังได้ดีอยู่นะครับตรงนี้เอาออกมาให้ลูกค้าเห็นเยอะๆนะครับ จะ นำมาซึ่งรายได้มากกว่าของใหม่นะครับยังใช้ได้อยู่นะครับในเดือนนี้นะครับลุยได้เลยนะครับและที่สำคัญก็ไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ครับ แน่นอนครับ ก็ต้องไม่ง่ายครับจะต้องมีความรับผิดชอบจะต้อง ใช้ประสบการณ์นะครับ นำมาซึ่งโชคลาภของเก่าพาซึ่งโชคลาภได้หมดเลยนะครับดาวเสาร์มาจากภพวินาศแดนไกลต่างประเทศดีหมดเลยครับนะนำมาสู่การเงินการทองนะครับหรือจะเป็นการเสี่ยงโชคถ้าพื้นดวงมีก็เสี่ยงได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับยินดีด้วย ต่อมาครับการงานครับ เรามาดูกันเลยนะครับดาวการงานคือดาวอังคารครับดาวอังคาร ย้ายวันที่สิบสิงหาคมไปแล้วครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ แสดงว่างานเราจะนำมาซึ่งความมั่นคงนั่นเองนะครับ ดาวอังคารเป็นดาวที่กล้าแข็งขยันครับเพราะฉะนั้นเราต้องขยันเราต้องทำตัวให้แข็งแรงเราต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าลุยเลยนะครับรับรองสำเร็จอย่างแน่นอนครับนี่ครับแม่โอเคเลยเห็นไหมสัญลักษณ์โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ แล้วดาวอังคารไปอยู่ในภพสหัชชะด้วยนะครับกัมมสหัชชะครับแน่นอนครับงานจะต้องมีการเดินทางติดต่อพบปะพูดคุยเจรจาครับ หรือออนไลน์นั่นเองครับผมถึงได้เรียกว่าออนไลน์จะพารุ่งครับเพราะฉะนั้นก็ จัดไปอย่าให้ขาดครับถ้าหลังวันที่สิบสิงหาไปแล้วเดินทางบ่อยนะครับอาจจะทำให้เราเหนื่อยบ้างท้อบ้างนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับของชีวิต ก็บอกไว้ก่อนนะครับเพราะดาวอังคารเป็นดาวที่ต้องเหนื่อยต้องลุยเพราะนั้นก็ไปได้เต็มที่เลยครับอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนี่แปลว่าอะไรรู้ไหมครับแปลว่าจะมีการเดินทางแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวครับ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมครับเช่นอุปกรณ์ที่จะไปค้างกระเป๋ายาสีฟันอุปกรณ์ค้างคืนอะไรต่างๆนะครับเสื้อผ้าหน้าผมเตรียมพร้อมไว้เลยครับเพราะไปถึงเวลาก็ ไปได้เลยนะครับแล้วจะออกมาดีครับเพราะดาวเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าจะมั่นคงนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เพราะดาวเกตนะครับ ย้ายมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับตั้งแต่วันที่สามสิงหาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ในเรื่องของ เขาเรียกว่าลางสังหรณ์สัญชาตญาณได้เลยนะครับ เซนส์เรานะครับในช่วงนี้จะแม่นมากนะครับ หลังวันที่สามไปแล้วนะครับ บางครั้งเนี่ยก็ต้องเชื่อในเซนส์นะครับ ถ้ามันบอกว่าไปแล้วมันจะดูวุ่นวายหรือไม่อยากไปนะครับ ก็ไม่ต้องไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ หรือมีอะไรมาเตือนเรานะครับ หรือจะได้มาดูดวงกันนี่ก็เป็นไปได้นะครับ หรือจะฝันแปลกๆ มีนิมิตแปลกๆนะครับ หรือบางคนก็เห็นเทพพรหมเทวดาได้หมดเลยนะครับ หรือเห็นผีได้เลยนะครับ ช่วงนี้ เพราะดาวเกตนะครับ ไปอยู่ในเรือนดาวราหูครับ โอ้โห เรียกว่าเซนส์แรงมาก ลางสังหรณ์แม่นจับผิดใครนี่เป๊ะเลยนะครับนะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความรักครับ ที่จะพูดถึงต่อไปนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็แน่นอนครับ บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะจับผิดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมันจะรู้ด้วยตัวเองครับ เพราะญาณเซนส์มันแรงมากนะครับ ตรงนี้ ก็ต้องบอกนะครับ ก่อนวันที่ สิบเจ็ด สิงหานี่ดาวคนรักคู่ครองยังอยู่ในเรือนอรินะครับ เพราะฉะนั้นก็ ยังไม่ หวานชื่นลื่นลมเท่าไหร่นะครับ แต่หลังวันที่ สิบเจ็ด สิงหาไปแล้วครับ นี่เลยครับ เริ่มยิ้มได้ครับ โอ้โห ดาวคนรักโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีครับ แสดงว่าแฟนจะนำมาซึ่งความมั่นคงนั่นเอง นี่นะครับ ตรงนี้ เพราะนั้นหลังกลางเดือนไปแล้วครับ มีอะไรให้แฟนช่วยเหลือก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้นะครับ แฟนนี่จะทำให้เรามีชื่อเสียงกิตติยศด้วยนะครับ ตรงนี้อ๋อ เพราะฉะนั้นเรียกว่าดีทั้งตัวเราทั้งแฟนเรานะครับ และดาวอาทิตย์เล็งลัคนาส่วนใหญ่ก็จะร้อนอยู่ไม่ได้ก็ต้องเดินทางนั่นเองนะครับ ตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลุยได้เลยหนึ่งเดือนไปนะครับ หลังจากกลางเดือนสิงหาไปแล้วก็เต็มที่ คนโสดนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะได้เจอ คนถูกใจนะครับ ให้เรียนรู้ดูกันไปนะครับ เพราะ อดทนอีกนิดเดียวครับ เรียกได้ว่าจะมีข่าวดีแน่นอนในเรื่องความรักแบบเต็มๆนะครับ แต่จังหวะหลังกลางเดือนสิงหาไปแล้วก็โอเค หวานชื่นลื่นลมได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วยิ่งถ้าวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมไปแล้วด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ปลายเดือน ดาวพุธก็จะโคจรมาร่วม กับดาวอาทิตย์ด้วยนะครับ ในราศีสิงห์นะครับ ก็ยิ่งดีเลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ยิ่งกลางเดือนไปแล้วดีขึ้น ปลายเดือนไปแล้วดีขึ้น การเงินก็ยิ่งสะพัดมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศี กุมนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูครับ เราจะมีทางแก้ไขอะไรหรือเปล่า ก็แน่นอนครับ ดาวราหูไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ครับ ทำอะไรมักจะใช้อารมณ์ครับ ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ก็จะพังได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้สติครับ สติมาปัญญาเกิดครับ สติเตลิดจะเกิดปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้นะครับ ให้ทำอะไรใช้สติไต่ตองให้รอบคอบ ปรึกษา คนรอบข้างปรึกษาที่บ้านปรึกษาแฟนปรึกษาเพื่อนให้ดีนะครับก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปไม่เช่นนั้นอาจจะพลาดได้นะครับอันนี้ก็อยากจะฝาก เตือนไว้ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของคำพูดนะครับในช่วงต้นเดือน นะครับยังมีการเจรจาผิดพลาดได้หรือมือถืออุปกรณ์สื่อสารคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตต่างๆก็จะมีปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะหายนะครับเพราะนั้นจะวางไปที่ไหนก็ต้องสำรวจทรัพย์สินของมีค่าให้ดีนะครับในช่วง ต้นเดือนนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นคำทำนายนะครับของชาว ราศีกุมนะครับเดือนสิงหาคมแต่อย่าบอกไว้แล้วนะครับฟังให้จบครับมีข่าวดีนะครับ อ่านี่เลยครับสำหรับท่านที่ฟังมาถึงช่วงนี้นะครับ ผมจะมีการฉลองครบ สองหมื่น ผู้ติดตามครับผม เรียกว่าดูดวงฟรีเลยนะครับการเงินการงานและความรักครับ แต่ก็ต้องมีข้อแม้นะครับว่าสามารถโทรไลน์หรือโทรมาหา ในรายการไลฟ์สดตอบดวงได้นะครับต้องสะดวกโทรครับเปิดเผยได้นะครับ ถ้าทำได้นะครับลงชื่อในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับบอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะครับหรือจะบอกว่า ยอมรับได้ก็ได้ครับแล้วเสร็จแล้วนะครับ ผมจะตอบกลับไปในคอมเมนต์นะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยแอดไลน์ อาจารย์มานะครับก็คือ G I A T หกห้า ครับแล้วค่อยบอกวันเกิดเดือนปีเกิดในนั้นก็ได้นะครับ อ่าแล้วทีนี้เราก็จะนัดกันนะครับมาตอบดวงในไลฟ์สดแล้วก็ call มาเลยนะครับเรียกว่า phone in นั่นเองนะครับใครทำได้ลงชื่อได้เลยนะครับในคอมเมนต์และอย่าลืมนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ และท่านใดนะครับที่ไม่อยากรอนานนะครับอยากตรวจดวงชะตาทันทีนะครับก็แอดไลน์ได้เลยเหมือนกันนะครับแล้วก็จองเวลากันนะแล้วก็โอนค่าครูเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับผมจะดูแบบจัดลึกจัดเต็มให้เลยนะครับตรงนี้ ปัญหาที่มีมาสีมงคลเลขมงคลเบอร์มงคลลายเซ็นที่ดีเป็นเช่นไรนะครับแนะนำได้เลยนะครับตรงนี้ ความทุกข์ที่มีมารับมาผมจะหาทางแก้และมอบความสุขความสบายใจกลับไปครับ และก่อนจากกันไปครับผมมีคลิปถัดไปที่ต่อเนื่องกันนะครับและอย่างที่บอกกดติดตามครับทำให้คุณรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาก็แก้ได้ก่อนไงครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับอาจารย์เกตเทวาโหราเพื่อมวลชนครับ